สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Potae YeahYeah นะครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Gear Club นะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้ตะลุยทัวร์นาเมนต์เหมือนเดิมนะครับผม พอดีอันนี้เขาเป็น อีเวนต์นะครับ ตั้งแต่มีมาตั้งแต่ตอนอัปเดตล่าสุดนะครับผมซึ่งผมก็ไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะครับ ผ่านมาก็ 15 วันแล้ว เพิ่งจะได้มีโอกาสเล่นเนี่ยนะครับผม โอเค มีรางวัลนะครับ ตรงนี้คือรางวัล1 million นะครับผม โอเคซึ่ง หน่วยเป็นอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนเงื่อนไขก็คงเป็น คว้าแชมป์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเค เข้ามาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เวลาการแข่งขันเหลือ 13 วันนะครับผม 13 วัน 19 ชั่วโมงเราไปดูกันว่าเราจะทำอะไรได้มั่งนะครับ โอเค รถที่เขาให้ตะกี้ผมไปดูในรีวิวเหมือนกันนะ ของเมืองนอกนะครับ เขาไม่ได้พูดอะไร เขาก็เล่นอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นรถคัน โอเค เข้ามาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เวลาการแข่งขันเหลือ 13 วันนะครับผม 13 วัน 19 ชั่วโมง เราไปดูกันว่าเราจะทำอะไรได้มั่งนะครับ โอเค รถที่เขาให้ตะกี้ผมไปดูในรีวิวเหมือนกันนะ ของเมืองนอกนะครับ เขาไม่ได้พูดอะไร เขาก็เล่นอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นรถคันนี้เลยนะครับ ที่ให้เราแข่งขันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ สู่การแข่งขันเขาให้เลือกรถนะครับ แต่ไป โอเค จะมี ticket เขาเรียกว่า ticket มามีตั๋วนะครับ1 ครั้งต่อ1ตั๋วนะ ตอนนี้ผู้เล่น ที่1นะครับ อยู่ทำเวลาที่4 นาที 31 วินะครับ โอเค เป็นของประเทศอะไรไม่รู้นะครับผม รู้จักก็คือที่4นะครับสหรัฐแน่นอนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยนะครับเมื่อกี้ผมไปดูเขา เล่นให้ดูเนี่ยผมก็ตื่นเต้นมากแล้วนะครับ ตอนนี้มาเล่นเองด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าสำหรับครั้งแรก ย่อยยับมากครับผม โอเค ก็เป็นเพราะหนึ่งเลยนะครับ ไม่ชินสนามนะครับ เป็นทุกคนนะครับผมครั้งแรกนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ลองชิมลางไปเลยนะครับ เราไม่ชินสนามเราเล่นให้ชินเลยนะครับ คือครั้งแรกผมได้ไปชินสนาม2ระดับซุปเปอร์คาร์เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ เล่นเท่าไหร่นะครับผม โอเค มันทำให้ผลงานออกมานะครับ อยู่อันดับที่501นะครับผม โอเคนะครับ ห่างจากที่1เนี่ย ประมาณ1นาทีนะครับ 1นาทีกว่าๆนะครับผม โอเค มาดูรางวัลภายในเกมกันนะครับผม โอเค tier 1 rank 1นะครับ ได้เงินรางวัลภายในเกมนะครับ3 ล้าน ทอง 4,000 นะครับ กับรถ 720S Bot นะครับ มาดู tier 2ครับ rank 2ถึง10นะครับ ก็คืออันดับที่2ถึง10นะครับ จะได้ 720S Bot เหมือนกันนะครับ ส่วนเงินรางวัลจะเหลือ2ล้าน5นะครับ แล้วก็ ทองนะครับ 3,000 นะครับผม tier 3 rank 11ถึง100นะครับ ได้ 720S Raptor นะครับ เงินรางวัลภายในเกมเนี่ย1ล้านนะครับ ทอง 1,000 tier 4นะครับผม rank 101นะครับ ถึง 300 ก็จะได้ 720S Little Devil นะครับ กับเงินรางวัลเหลือ 750,000 นะครับผมกับทอง 750 นะครับ มาดู tier 5ครับ rank 301ถึง500นะครับ ได้ 720S นะครับ1คันแล้วก็ เงินรางวัลนะครับ 500,000 นะครับกับทอง 200 นะครับ tier 6ก็คือ rank 500 ขึ้นไปนะครับ ก็คือได้เงินรางวัลนะครับ 10,000 นะครับ โอเคเท่ากับว่าทุกคนที่ร่วมเล่นแข่งขันก็จะได้เงินรางวัล 10,000 นะทุกคนนะครับผม ก็จะอยู่ที่ tier 6นะครับ rank 500 ขึ้นไปนะครับผม โอเคเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาเล่นกันนะครับผม มาคว้าเงินรางวัลฟรีๆกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อสนามที่2นะครับ โอเคมาดู New Ticket กันนะครับ ก็ New Ticket น่าจะอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงจะเพิ่มมา1อันนะครับผม โอเคอันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ3อันเหลือ2อันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นสนามอีกสนามนึงกันเดี๋ยวนะครับ โอเคเราจะใช้เป็น McLaren 720S นะครับ ไม่รู้ว่าแต่งอะไรเพิ่มหรือเปล่านะ ก็ไม่ได้บอกมานะครับ โอเคที่1นะครับ2นาที19วินะครับ เป็นอะไรที่น่าหนักใจมากนะครับผม โอเครถเหมือนกันนะครับ อยู่ที่การบังคับ ล้วนๆเลยนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับ รถที่สวยจริงๆเลยนะครับผม เร็วขึ้นกว่าเดิม 6 วินะครับผม โอเคสำหรับวันแรกครั้งแรกนะครับ ผมถือว่าผมทำได้ดีนะครับผม แต่ถ้าเราจะติดอันดับที่ 500 ได้เนี่ย ต้องลดเวลาให้ได้อีก 12 วินาทีนะครับผมกับด่านนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปต่อไปอาจจะเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันเลยนะครับผม โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ